ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะน้องๆทุกคน เพราะของชิ้นนี้มันโคตรเท่เลย มันคือเคียวยมทูตสีดำแบบนี้แจก 4,000 ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง เมื่อน้องๆเข้ามาให้กดคำว่า UGC ฟรีได้เลย จากนั้นน้องๆเลื่อนลงมาดูนะคะ สิ่งที่น้องจะต้องใช้ก็คือเหรียญส้มทั้งหมด 500 เหรียญ ซึ่ง 1 วันเนี่ยเขาจะจำกัดให้น้องๆมีเหรียญส้มได้แค่ 100 เหรียญเท่านั้น นั่นหมายความว่าของชิ้นนี้น้องๆจะต้องเข้ามาเล่นทั้งหมด 5 วัน ซึ่งการที่น้องจะได้เหรียญเนี่ยน้องๆจะต้องทำตามวิธีนี้ค่ะสำหรับมือใหม่สำหรับใครที่ยังไม่รู้เลย ให้น้องๆนะคะ กดด้านบนที่เป็นรูปกล่องของขวัญสีแดงน้องๆจะดูว่ามันมีเวลานับถอยหลัง cooldown เขาจะ drop เหรียญให้เราค่ะ เหมือนการรับของขวัญทั่วไปใน map อื่นๆนั่นเอง อีกวิธีหนึ่งคือการเปิดหีบค่ะทุกคน ซึ่งหีบเนี่ยเมื่อเราเปิดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะ drop เหรียญสีส้มมาให้เราเหมือนกัน แต่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเพราะมันต้องเปิดนานหน่อยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยเล่นเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมแบบกล่องหมดแล้วกล่องไม่มีให้เปิดแล้วนะ ให้น้องๆนะคะ ไปประตูสีฟ้าตรงนี้นะคะ เข้าไปตี dungeon นะคะน้องๆ และน้องๆจะได้กล่องสุ่มมานะคะ